OVERACT ณ ปัจจุบัน Master Idea เทพเจ้าแห่ง lightsaber หน่อย มันชักจะอยู่นานเกินไปแล้ว สงสัยจะได้เวลาล้างแค้นซะแล้ว อะไรใครมาบ้าน อ๋อ โจทย์เก่า สงสัยอยากจะล้างตา ก็มาดิครับ คิดว่ากลัวง่ายวัยรุ่น คราวนี้กูพกดุ้นมาด้วย lightsaber เรียกเป็นดุ้นทุเรศทุเรศ เป็นไง ดูดดุ้นด้วยมือเปล่า เทพไหมล่ะ เขาเรียกว่าใช้ Force มันจบแล้วพี่บอล ผมเปิดดาบอยู่ในที่ที่สูงกว่า โอ้ยเดียประเมินพลังของพี่ต่ำไป ไม่ต้องมาพูด พี่อย่ามาเพิ่มงาน CG ให้ผม ไม่รู้ กูไม่สน เป็นไง lightsaber แบบ truly lightsaber กระจอกมาก จงมา เฮ้ย อะไรของมันวะเฮ้ยอะไรอ่ะ คล้องคอแบบ lightsaber โอ้โหเฮ้ยมันเล่นอาวุธเทพเจ้าเลยว่ะโอ้โหแต่คือเดี๋ยวกันนะอะไรอะเดียดุ้นพลาสติกเหรอแล้วมันทำไมวะต้องดุ้นแบบนี้ดิโอ้ยอะไรไม่ลงทุนเลยอะไรวะโห มันดูถูกของแบบนี้มันอยู่ที่ลำแสงพี่บอล ไม่ได้อยู่ที่ด้ามมันอยู่ที่ความครีเอทีฟโอ้โหสำเนียงแม่งเป๊ะด้วยได้ครีเอทีฟใช่ไหมนี่พอดีช่วงนี้อากาศมันร้อน <laughs> โอ้ยเย็นสบายอุ้ยเดี๋ยวนี้ใครเขาใช้พัดมือเขาใช้พัดลมฮาตาริหน่อยไม่ยอมกันดูนี่ นี่เป็นไงจุดพลุฉลองปีใหม่ <laughs> ของพี่มาเป็นลูกแต่ของผมมาเป็นเหลนเป็นโหลนมาทั้งตระกูลโอ้โหดอกไม้ไฟมันเยอะกว่ากูอีกถ้าอย่างนั้นปล่อยยิงฉุบก็ชนะอยู่ดีโอ้โหอะไรวะปล่อยยิงฉุบมันยังไม่ยอมกูอีกเฮ้ยหน่อย งั้นเจอปืนไปไงลูกโม่อุ้ยเฮ้ยหรือพี่จะเอาพอดีของผมมันดุ้นใหญ่มึงเจอโควิดเป็นไง เฮ้ยพี่จะเอาไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเลือกมาไม่เอากูเอาเรือดำน้ำ <laughs> นี่คุณยังไม่ได้เล่น World of Tank อีกอย่างนั้นเหรอ มันไม่ยอมจริงๆตะเบะทำความเคารพไปหนึ่งทีงั้นเจอนี่กองไฟใน lightsaber ฮะอะไรวะ เฮ้ยอย่าเล่นไฟได้ไหมช่วงนี้หญ้าแห้งเยอะเดี๋ยวไฟไหม้บ้าน คือมึงเอาน้ำ lightsaber มาดับไฟ lightsaber ผมว่าพี่เลิกพยายามเหอะเรามันคนละชั้นกูยังไม่ยอมเฮ้ย อะไรอ่ะฮะรู้จักไหมชางชีแบบงบน้อยอ่ะถ้าใครยังไม่ได้ดูไปดูได้ที่คลิปก่อนโอเคอันนี้ให้อภัยได้ช่วยกันขายของ ลองนี่หน่อยพลังของเทนริง เป็นไงเฮ้ย <laughs> ผมมีนี่ โล่แคปตันอเมริกาแม่งสำเนียงเป๊ะอีกแล้ว <laughs> ยอมแพ้ได้หรือยังล่ะพี่บอลบอกแล้วเราเป็นคนละชั้นผมชั้น2พี่อยู่ชั้น1โอ้กูสุดเลยเจอมุกแบบนี้โอ้2021แล้วยังมีคนเล่นมุกแบบนี้อยู่อีกเหรอโอ้โหแม่งพูดจนกูรู้สึกผิดเลยโอ้ ดุนกูมันไม่ดีตรงไหนดุนกูออกจะพรีเมียมเหล็กทั้งอัน <laughs> เดี๋ยวมึงเจอดิ เฮ้ยอะไรอุลตร้าแมนเหรอเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> เป็นไงสุดยอดแห่งจินตนาการอึ้งกันเด้เฮ้ย ยอมไม่ได้อย่ายอมแพ้ลูกชัวส โอ้โหแม่งไม่ยอมกูสักอันเลย หน่อยสู้เขาสรพงษ์ลูกพ่ออย่ายอมแพ้มันนะสุรศักดิ์ อ๋อเสียหลัก ยอมแพ้ได้แล้วไม่กูไม่ยอมเฮ้ยไอพี่บอลเฮ้ยทำอะไรวะ เดี๋ยวมึงก็รู้ เฮ้ยนี่มัน lightsaber ใน lightsaber อีกทีอะไรวะเนี่ยโคตรมั่วโคตรไปกันใหญ่แล้ว อุ้ย คือ เดียพี่ขอโทษนะโอ้โหสนามเป็นรอยลึกเลยคือพี่ยอมก็ได้นะขอโทษนะเดียเดี๋ยวเรามาคิดค่าเสียหายกันทีหลังดีกว่าพี่จ่ายค่าซ่อมมาด้วยพี่ขอโทษเดีย
ตอนแรกที่เราคุยกันคือพี่จะกำอย่างนี้ใช่ไหม พี่อยากให้มันเหน็บอยู่ไง คือในเจไดมันจะมีไงจะมีตอนที่แบบมันเหน็บแล้วทำท่าเปิดแล้วมันก็ทำมืออย่างนี้แล้วมันก็ นี่ไงได้ฉากเปิดตัวเลย ไปไหน ไปไหน คือนี่ก็อยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะหันมาปุ๊บแล้วก็เอามา คือถ้าสมมติว่าหันแบบนี้มันจะ
แล้วเดี๋ยวก็หมุนเอา
ไม่กลัวหลุด mark ไม่ใช่กลัวหลุด mark พอ3 2 1 action ปุ๊บ โอ้โหเข้า mark
3 2 1 action อุ้ยอุ้ยขาสั่นขออีกรอบนึง
ตะคริวกินขาหนีบไม่ได้ warm ร่างกายก่อนการอยู่หน้าคอมมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับผมทุกคนออกกำลังกายกันเยอะๆนะครับ
อินเว้ย เล่นเองรับเองอ่ะ นี่เดียเปิดไมค์แล้ว พัดลมที่นี่ดีดีมาหลายทางเชียว
And action. โอ้โหหน้าแดง
ไม่ทันอยู่แล้วแหละ เหมือนเทพี
นี่ก็เป็นเบื้องหลังถ้าทุกอย่างเป็น Lightsaber ภาค 2 นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ Lightsaber งานดีจากดิสนีย์ของน้องเบนแฟตลิฟ
นี้ที่เป็นสปอนเซอร์
ใช่ เดี๋ยวเบนจะส่งเงินตามมาทีหลัง ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่รับดูรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ พูดอะไรกับคนดูหน่อย
ผมไม่กลัวพี่หรอก